สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบสาม ข้อ D Write what is happening in the pictures ให้นักเรียนเขียนประโยคให้มีความหมายสัมพันธ์กับภาพ For example ตัวอย่างเช่น Open the window. Open the window เปิดหน้าต่าง เขาจะมีคำกริยามาให้ และมีกรรม นักเรียนจะต้องแต่งประโยคให้เป็น present continuous tense. I am opening the window. นักเรียนจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง. ดูประธานที่เขากำหนดมาให้ในแต่ละข้อ สอง. ใช้ verb to be ที่ผันตามประธานให้ถูกต้อง สาม. เปลี่ยนจาก verb ที่เขากำหนดมาให้จะเป็น infinitive verb ให้นักเรียนเติม ing ลงไปให้ถูกต้อง ส่วนกรรมในแต่ละข้อตรงนี้นะคะ the window, the door ไม่ต้องทำอะไร ก็คือเขียนลงไปตามปกติเลย ทุกข้อนะคะเขากำหนดประธานมาให้คือ หนึ่ง คนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเติม is ทุกข้อเลยนะคะ นักเรียนมีหน้าที่แค่เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนกริยาตรงนี้ที่เขากำหนดมาให้ เพิ่ม ing ลงไปให้ถูกต้อง Open the window เปิดประตู She is opening the door. เธอกำลังเปิดประตู Number two, get up. Get up แปลว่าลุกจากที่นอน นักเรียนตื่น wake up ก่อน หลังจากนั้นก็ get up ก็คือลุกจากที่นอน ประธานคือ he ก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ ข้อที่สองจะได้ว่า He is getting up. คำว่า get ตัว t จะมี สอง ตัวเพราะว่าเป็นสระเสียงสั้นนะคะ Number three, drink milk. Drink milk ดื่มนม Ann Ann คนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เราก็ต้องแต่งให้เป็นประโยค present continuous tense ก็จะได้ว่า Ann is drinking milk. Number four, read a book. Read a book อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม ประธานที่เขากำหนดมาให้คือ Sue หมายถึงคนคนนี้ เราก็จะได้ว่า Sue is reading a book. And the last one, number five, eats an apple. Eats an apple. ทานแอปเปิลหนึ่งลูก แอปเปิลเป็น A ออกเสียงเป็น A เป็นออ่างนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาชี้เฉพาะ article a and the จะต้องใช้ an a จะใช้กับเสียงตรงเนี้ยเป็นพยัญชนะที่ไม่ใช่ออ่าง ประธานที่เขากำหนดมาให้ก็คือ she คนนี้ ข้อ ห้า ก็จะได้ว่า She is eating an apple.
เรามาฝึกอ่านประโยคข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ Open the door. Open the door. She is opening the door. Get up. Get up. He is getting up. Drink milk. Drink milk. Ian is drinking milk. Read a book. Read a book. Sue is reading a book. Eat an apple. Eat an apple. She is eating an apple. แบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบสาม เฉลยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บาย